Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนตุลาคมในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอกเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตก่อนนะ ของชาวราศีพิจิกค่ะ ไพ่ใบแรกนะ เก้าดาบ Queen of Wands เจ็ดถ้วย สองเหรียญ และก็หนึ่งถ้วยนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่เก้าดาบนะ ในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก มีอะไรก็เก็บเก็บเอามาคิดเอามาสับสนวุ่นวายอยู่ในหัวสมองเต็มไปหมดนะคะ จริงหรือไม่จริง คอมเมนต์มานะว่าชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตนะเป็นคนที่เรียกได้ว่า บางคนนี่นอนดึกไปเลย หรือบางคนนี่นอนไม่หลับไปเลยนะคะ หรือ หลับหลับตื่นตื่นแล้วก็เออฝันร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ เนื่องจากเป็นคนที่คิดมากนะคะ จึงเก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไปคิดนะคะ อันนี้จริงหรือเปล่าคอมเมนต์มานะ แล้วก็เหมือนว่าชาวราศีพิจิกนั้นมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยในช่วงอดีตที่ผ่านมา บางคนอาจจะมีอาการ ปวดหัวเรื้อรัง อาจจะเป็นบางทีปวดหัวแบบก็กินยานะ มันก็แป๊บๆ วันต่อไปก็เป็นอีกอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการปวดหัวเรื้อรังนะคะ อาจารย์แนะนำว่าอยากให้ชาวราศีพิจิกนั้นไป เอ่อ เขาเรียกว่าไปพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะ วินิจฉัย <coughs> ว่าจริงๆแล้ว เป็นอะไรนะคะ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอาจจะทำให้คิดมาก หรืออาจจะเป็นในเรื่องของระบบประสาทด้วยหรือเปล่า อันนี้นะคะ อันนี้ต้องไปตรวจให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ จากผลในอดีตนั้นส่งผลมาจนถึงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกได้เลยนะ นะคะ และอีกนัยยะหนึ่งนะคะ อาจารย์อยากจะบอกว่าด้วยการที่คุณเป็นคนคิดมากนะ จากในอดีตอะไรก็แล้วแต่ ถ้าในปัจจุบันคุณปล่อยวางได้ชีวิตคุณจะ ทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นไปด้วยนะคะ คือง่ายๆเลยยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าวันไหนชาวราศีพิจิกชี้เครียดแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มีอะไรให้คิดมากมายนะคะ คิดมาก วันนั้นคุณจะร่างกายอ่อนแอ สุขภาพจิตอ่อนแอนะคะ มันอ่อนแอไปด้วยกันทั้งหมดเลย นะคะ อันนี้คือถือว่าเป็นข้อเสียที่ชาวราศีพิจิกนั้นจะต้องปรับปรุงโดยด่วนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลทุกส่วนในร่างกายของคุณเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Wands ใบนี้นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกอาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะถึงแม้บางทีคุณจะเป็นคนที่คิดมากไปบ้างหรือเป็นคนที่ friendly เข้าถึงง่ายนะ แต่ผู้หญิงชาวราศีพิจิกถึงจะเป็นคน friendly เข้าถึงง่ายแต่เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอยู่พอสมควรนะ นะคะนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ มองโลกในแง่ดีหรืออะไรประมาณนี้เข้าสังคมเก่งสังคมเข้าหาชาวราศีพิจิกผู้หญิงได้มากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะคะและกรณีที่สองคือผู้ชายชาวราศีพิจิกนะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าเป็น ส่วนมากนะผู้ชายชาวราศีพิจิกจะชอบผู้หญิงที่อารมณ์ดีสดใสล่าเริงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายราศีพิจิกนั้นค่อนข้างมีเรื่องเครียดเยอะนะคะได้อยู่กับผู้หญิงที่ล่าเริงสดใสมองโลกในแง่ดีนะคะอะไรประมาณนี้จะทำให้ชีวิตคุณน่าจะมีสีสันขึ้นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือสเปคคร่าวๆของผู้ชายชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนมากชาวราศีพิจิกก็ชอบผู้หญิงสไตล์นี้อยู่แล้วด้วยนะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ เจ็ดถ้วย ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่เขาเรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวเซนซิทีฟได้ง่ายอาจจะตกหลุมรักคนนั้นคนนี้ได้ง่ายใกล้ชิดใครอาจจะหลงเสน่ห์คนนั้นคนนี้ได้ง่ายอาจารย์ขอเรียกกรณีประมาณนี้ว่า เป็นการเจ้าชู้ด้วยอารมณ์ก็แล้วกันอาจจะไม่ได้แสดงออกไม่ปฏิบัติอะไรมากมายแต่เจ้าชู้ด้วยอารมณ์อาจจะเป็นคำพูดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ และ ใบนี้นะอาจารย์พูดตรงๆเลยนะเพราะอาจารย์เป็นคนอ้อมค้อมไม่เป็นชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ช่างเพ้อฝันจินตนาการโลกของความฝันของชาวราศีพิจิกนั้นสวยงามสวยหรูมากอยากจะมีรถอยากจะมีบ้านอยากจะมีเงินในธนาคารเท่านั้นเท่านี้อยากจะซื้ออันนั้นอยากจะซื้ออันนี้อยากจะได้อยากจะมี นะคะแต่ขาดการลงมือทำนะคะอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากมีเงินแต่คุณขาดการลงมือทำเมื่อไหร่ล่ะคุณจะได้มีเงินไปซื้อสิ่งที่คุณอยากได้นะคะทฤษฎีง่ายๆเลยนะคะคือบอกให้ชาวราศีพิจิกนั้นคิดแล้วให้ลงมือทำเลยมันจะได้ประสบความสำเร็จนะคะ นะอย่ามัวเพ้อฝันลำเพอลำพันหรืออยู่ในความฝันอย่างเดียวนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สองเหรียญ ในอดีตของชาวราศีพิจิกอาจารย์บอกเลยมีกรณีของคนที่รักรักเลิกเลิกหรือว่าเป็นการ on on off off กันนะคะแต่ก็ตัดกันไม่ขาดหรือว่าเลิกขาดกันไปเลยอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะยากนะคะตัดบัวก็ยังเหลือใยเลยในกรณีนี้นั่นเองนะคะ นะเป็นความรักที่มันยังรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคอมีผลประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่อะไรประมาณนี้นะคะจึงได้กลับมาวนเวียนในชีวิตกันหรือกลับมาคบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าสายงานเดียวกันหรือที่ทำงานเดียวกันจะได้มาจับมาเจอกันอีกอะไรประมาณนี้นะคะมันตัดกันมันก็ตัดกันไม่ค่อยขาดอะไรประมาณนี้นะคะอ่าเป็นความรักแบบอ่อนๆออฟๆนั่นเองเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cups ใบนี้นะคะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยที่บอกให้รู้ว่า สำหรับคนที่มีคู่มีเจ้าของมีคนรักแล้วนะชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณรู้สึกว่าคุณได้ไปเติมเต็มความรักให้กับคนรักของคุณและคนรักของคุณได้มาเติมเต็มความรักให้กับคุณชาวราศีพิจิกนั่นเองเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของอีกฝ่ายหนึ่งให้เต็มนะแล้วคนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกนั้นจะนำโชคลาภความโชคดีมาให้คุณด้วยถ้าใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ประมาณว่าถ้าแฟนไปซื้อไปหยิบไปจับไปเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะโชคดีด้วยนั่นเองนะคะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในอดีตนะของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดิน ต่อมาก็จะเป็นไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะ Wheel of Fortune สิบดาบโอ้โห เจ็ดดาบ ห้าดาบแล้วก็ต่อมาด้วย Strong นะคะ เอ่อ อาจารย์ขอพูดตรงๆเลยนะในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเยอะเพราะว่าไพ่ห้าใบที่อาจารย์เปิดนั้นได้ไพ่ดาบตั้งสามใบแน่นะคะนะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลย Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งโชคกงล้อแห่งเวรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ อาจารย์ขอพูดตรงๆเลยนะถ้าชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณเคยทำกรรมไม่ดีกับใครเอาไว้หรือเคยทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเจ็บช้ำน้ำใจ กรรมนั้นจะย้อนกลับมาหาคุณในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์ไม่ได้แบบพูดให้คุณ เอ่อ เสียกำลังใจหรืออะไรนะแต่มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆและตรงกันข้ามถ้าใครเคยทำกับชาวราศีพิจิกไว้ไม่ว่าจะทำ นอกใจคุณหรือว่าเขาคนนั้นเคยทำให้ชาวราศีพิจิกเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ คุณรอดูผลกรรมที่เขาจะได้รับได้เลยนะคะนะคะกรรมติดจรวดจริงๆนะไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้แหละนะคะนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สิบดาบ สำหรับในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกอาจารย์บอกเลยไพ่ใบนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งในการลงทุนหรือการทำอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงนะคะหรือการไปร่วมหุ้นไป ทำอะไรธุรกิจร่วมกันกับคนอื่นอะไรประมาณนี้มีโอกาสที่จะโดนโกงมีโอกาสที่จะ เจอคนที่ไม่ซื่อสัตย์หรือต่อหน้าอาจจะดีลับหลังอาจจะคดโกงนะคะไม่น่าไว้วางใจนะคะคนคนนี้อาจารย์บอกไว้เลยขอให้เลื่อนหรือว่า ลดการที่จะมีคอนแทคหรือว่าการเซ็นสัญญาหรือการที่จะทำอะไรร่วมหุ้นกับใครหรือการลงทุนอะไรในช่วงนี้ออกไปก่อนนะเพราะมีโอกาสที่จะโดนโกงโอกาสที่จะเสียทรัพย์นั้นค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้ถือว่าเป็นไพ่เตือนเลยก็แล้วกันถือว่าเตือนตรงๆเลยนะคะ และไพ่ใบนี้นะเป็นการที่แบบชาวราศีพิจิกคนใดที่คาดหวังอะไรมากจนเกินไปในในช่วงปัจจุบันนี้มักที่จะผิดหวัง นะคะ ก็เป็นดังเหมือนที่เขาว่านะคะ ถ้าเราไม่คาดหวังอะไรเราก็จะไม่ผิดหวัง นะคะเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะอย่าไปคาดหวังอะไรมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้คุณนั้นผิดหวังได้ง่ายๆนะคะนะแล้วก็ผิดหวังรุนแรงด้วยนั่นเองดังนั้นชาวราศีพิจิกควรที่จะเชื่อแล้วก็หวังอะไรอยู่กึ่งกลางอะเดินทางสายกลางนะพระพุทธเจ้าบอกแบบนั้นนะคะ เดินทางสายกลางดีที่สุดนะคะไม่ได้ คาดหวังสูงจนเกินไปไม่ได้คาดหวังต่ำจนเกินไปให้อยู่ตรงกึ่งกลางแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขนะคะ และในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะโดนหักหลังโดนเทนะคะ โดนหักหลังจากคนที่คุณรักคนที่คุณไว้ใจอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยต่อมาเป็นไพ่เจ็ดดาบ ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกอาจารย์บอกเลยนะคะว่ามีคนที่แบบ เอ่อ ไม่น่าไว้วางใจนะคะหรืออาจจะมีคนว่าร้ายมีคนคอยนินทาชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้หรือคอยขโมยผลงานของคุณอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนี้ต้องระวังนะต่อหน้าเขาอาจจะดีนั่นนี่ดูแล take care ดีแต่ลับหลังเขาอาจจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป่อนกระหล่อนตอแหลก็ได้อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ และก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจารย์คิดว่าถ้าคนโสดชาวราศีพิจิกคนใดที่อยากจะคบหาดูใจหรืออยากจะคุยกับใครในช่วงนี้คุณต้องสกรีนดีๆหรือว่าพิจารณาดีๆนะเพราะว่าคุณอาจจะ ไปรักไปชอบกับคนที่แบบต่อหน้าดีแต่ลับหลังเป็นคนโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลก็ได้และเขาคุยอยู่กับคนหลายคนด้วยอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายชาวราศีพิจิกเพศทางเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถือเป็นการเตือนเลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าคนคนนี้ไม่น่าไว้วางใจอย่างยิ่งเนาะต่อมา เป็นไพ่ห้าดาบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้โดยเฉพาะคนที่มีคู่นะคะคนที่เป็นแฟนกันอยู่อะไรตอนนี้นะคะเวลาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันพยายามที่จะประชดประชันคนรักหรือว่าแนบแนมกันนะคะนะมีเรื่องไม่เข้าใจกันแทนที่จะหันหน้าเข้ามาคุยกันปรึกษากันแต่อันนี้เป็นการประชดประชันแนบแนมกันหรืออยากจะเอาชนะคู่ของตัวเองอะไรประมาณนี้เป็นความรักที่ toxic เป็นความรักที่ไม่ healthy เลยนะคะนะถ้าออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ได้ก็ควรออกนะคะเพราะว่านิสัยแบบนี้ของคนเราค่อนข้างที่จะเปลี่ยนได้ยากมากๆนิสัยเอาชนะ คนอื่นหรือว่าเอาชนะคนรักเนี่ยนะคะต่อมา ก็จะเป็นไพ่ ที่บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกในช่วงปัจจุบันนะคะคือเป็นผู้หญิงที่ อ่อนโยนภายนอกดูเป็นคนอ่อนโยนดูเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีแต่ภายในจิตใจของผู้หญิงชาวราศีพิจิกแล้วเป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะทำงานเก่งไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยหรือเรียกได้ว่าเป็น working woman ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะด้วยความที่เป็นบุคลิกแบบนี้นะจึงมีเพศชายหรือมีแฟนหรือสามีของชาวราศีผู้หญิงพิจิกเนี่ยให้ความเกรงอกเกรงใจคุณอยู่ไม่น้อยนะคะนะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิกมีโอกาสว่าคุณจะ เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเลยนะกลัวเมียหรือว่ากลัวแฟนเลยนะคะจะทำอะไรจะอะไรต้องปรึกษาแฟนต้องปรึกษาภรรยาก่อนทุกๆครั้งนะคะนะ เพราะว่าเธอเป็นคนที่ภายนอกอาจจะดูอ่อนโยนแต่ภายในจิตใจเธอเข้มแข็งไงเวลาตัดสินใจเธอแน่วแน่เธอนั่นนี่เธอเป็นคนที่อ่อนโยนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรประมาณนี้แล้วก็ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะเหมือนเป็น working woman ด้วยทำให้ผู้ชายชาวราศีพิจิกนั้นจึงให้ความเกรงใจกับภรรยาหรือแฟนเป็นพิเศษด้วยในช่วงเดือนตุลาคมนะคะหรือในปัจจุบันนี้นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะราศีสิงห์ด้วยนะ มีชาวธาตุดินเข้ามาด้วยนิดๆไม่เยอะเนาะ อาจจะไม่เยอะเท่าธาตุลมนะ โอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ในเดือนตุลาคมหรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกนะ สามถ้วย Queen of Wands The Hierophant หกไม้แล้วก็ต่อมาด้วย King of Swords สำหรับไพ่ใบแรกในช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีพิจิก อาจารย์บอกเลยว่าคุณจะมีการเข้าสังคมมากยิ่งขึ้น หรือสังคมนั้นผู้คนเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน มีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่าๆ รวมไปถึงแฟนเก่าคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกด้วย อาจจะมาเจอกันหรือบังเอิญเจอกัน หรือเขาจะมีโอกาสกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกอีกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าชาวราศีพิจิกโสด อยู่หรือเปล่าหรือมีแฟนใหม่ไปแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยก็ มีเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะคะ บางคู่นะเป็นคู่รักของชาวราศีพิจิกนั้น บางคู่มีโอกาสที่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ด้วยนะ คนที่รักกันคบหากันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ในช่วงนี้บางคนก็มีการสละโสด มีการเลี้ยงฉลองกันหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่สามถ้วยก็เกี่ยวกับสังสรรค์ เกี่ยวกับการแต่งงาน เกี่ยวกับการ ทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ต่อมาก็คือ Queen of Wands สำหรับผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะ คุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงมองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า friendly นะคะ นี่ก็ถือถือเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีพิจิก นะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นคนสดใสร่าเริง friendly แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอยู่พอสมควร โดยพื้นฐานนิสัยของชาวราศีพิจิกเลยจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมาก รักสันโดษด้วยนั่นเองนะคะ นะเอ่อนี่ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ใครหลายๆคนอยากจะเข้าหาผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณมีความรัก คุณก็จะมองความรักเป็นสิ่งที่สดใส มีทำให้ชีวิตคุณสดใสชุ่มชื่นหัวใจมากยิ่งขึ้นนะคะนะไม่ได้มองความรักเป็นในทางลบหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิก ใบนี้บอกให้รู้ว่าคนจะรักใคร่ชอบพอหรือตกหลุมรักผู้หญิงที่ friendly ผู้หญิงที่เข้าสังคมเก่ง ผู้หญิงที่ร่าเริงสดใส ผู้หญิงที่มี energy อยู่ในตัวเองนะคะนะคะคืออันนี้คือสามารถเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้ชายชาวราศีพิจิกได้ไม่น้อยนะคะนะแล้วก็ถ้าเธอสามารถเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยสดใสร่าเริง friendly อะไรเงี้ยเข้าตรงตามสเปคของผู้ชายชาวราศีพิจิกเป๊ะๆเลยด้วยนะต่อมา เป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นคนที่มีเหตุผลหรือเป็นคนที่ชอบวางแผนในการใช้ชีวิตนะคะ จะทำอะไรพรุ่งนี้จะทำอะไรวางแผนกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ใช้ชีวิตตามอารมณ์แต่ใช้ชีวิตตามเหตุผลมีเหตุผลในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะและเป็นคนที่ใจบุญสุนทานชอบเข้าวัดทำบุญบางคนอาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะใช้ชีวิตตามเหตุผลว่างั้นเถอะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่หกไม้ ใบนี้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกหรือคู่รักคู่กรณีของชาวราศีพิจิกก็ได้ที่มีโอกาสที่จะได้ ทำงานอะไรใหม่ๆหรือได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะกับความรักหรือคู่รักของคุณก็ได้หรือตัวคุณก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ บางคนนะอาจจะรับราชการนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในหน้าที่การงานนั้นๆถึงแม้จะไม่ได้รวยอู้ฟู่มากมายแต่ว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีผู้คนยกย่องนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่ King of Swords ไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะผู้หญิงชาวราศีพิจิกอาจารย์บอกเลยว่าคุณนั้นจะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่ เขาคนนี้ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ซีเรียสในการใช้ชีวิตอยู่พอสมควรจริงจังกับความรักนะคะบางทีเขาอยากจะ มี power หรืออยากควบคุมหรือเจ้ากี้เจ้าการผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะคะแต่ผู้หญิงชาวราศีพิจิกไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิกซะด้วยสินะคะมันจึงกลายเป็นคนแบบ คนภายนอกอาจจะมองเข้ามาว่าคุณสองคนบุคลิกต่างกันขนาดนี้ทำไมคบกันได้นะคะอาจจะประมาณว่าผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นชอบในความชิลชอบในความแบบ ชอบทำอะไรตามใจตัวเองนะแต่ฝ่ายชายหรือคนรักของชาวราศีพิจิกผู้หญิงนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสนะคะหรือเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการชอบจัดแจงชอบอะไรประมาณนี้นะคะนะคนภายนอกจึงรู้สึกแปลกใจว่าคุณสองคนทำไมคบกันได้อะไรเงี้ยนะแบบนี้จริงๆนะนะคะและต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิก ประมาณว่า ผู้ชายชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันนะเวลาพูดเนี่ยค่อนข้างที่จะขวานผ่าซากอยู่เหมือนกันนะกับคนรักเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังคำพูดด้วยนิดนึงนะคำพูดของคุณอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกของคนรักได้ง่ายๆนะคะคุณเป็นคนพูดตรง พูดความจริงจริงใจนั่นมันไม่ผิดนะคะแต่ต้องใช้คำพูดให้ถูกต้องด้วยเพราะว่าอาจจะมีเรื่องบาดหมางหรืออาจจะเขาเรียกว่าทำให้ ความรู้สึกของคนรักนั้นเสียไปจากคำพูดของคุณได้ อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย โดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีพิจิกนั่นเองนะ คือคำพูดเปรียบเสมือนเป็นมีดแบบคมมากอะนะ ทิ่มแทงคนอื่นได้เลยนะ โดยเฉพาะตอนโกรธเนาะ โอเค นี่ก็เป็นไพ่ในเดือนตุลาคมของชาวราศีพิจิกนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีธาตุลมด้วยนะคะ ต่อมา ขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ Knight of Cups ไพ่เดท แล้วก็ต่อมาด้วย The Tower นะคะ มาดูที่ไพ่ Knight of Cups เลย ในช่วงนี้ถ้าชาวราศีพิจิกคนใดที่ยังโสดอยู่ หรือกำลังรอโอ้เจ้าชายขี่ม้าขาว หรือคนดีๆเข้ามาในชีวิตสักอย่างหนึ่งสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ ว่าเขาคนนี้น่าจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่กันกับคุณ หรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่ได้เป็นคนพื้นเพนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แต่เป็นไพ่ถ้วยที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของความรู้สึก เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ณวัน แรกๆที่ได้เจอกัน หรือกำลังจะได้เจอกัน เริ่มจากความรู้สึกดีๆ พัฒนากลายเป็นความรักเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบจู่โจมสารภาพรักปุบปับรีบเป็นแฟนกันเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ จะเริ่มจากความรู้สึกก่อน ขยับขยับสะสมเป็นความรู้สึกรัก แล้วก็เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ อารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนั้น ต่อมาก็จะเป็นไพ่เดท เป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะ มีชาวราศีพิจิกที่เคยคบ หรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกัน คือ อาจารย์บอกเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้น เป็นฝ่ายที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่รักแรงแล้วก็เกลียดแรงด้วยนะ เวลารักก็รักทุ่มเทหมดสุดหัวใจ เวลาเกลียดก็เกลียดเข้าไส้เข้ากระดูกเลยนะคะนะ อาจารย์จึงคิดว่ามีชาวราศีพิจิกบางคู่ที่จบความสัมพันธ์กันไป แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น move on ไม่ได้ move on เป็นวงกลมนะ move on ไปเลยนะคะ และในความ move on นั้นมันยังเก็บความรู้สึกในใจลึกๆก้นลึกของหัวใจนะคะ ยังฝังรากลึกของความแค้น ความเจ็บ ความ อะไรต่างๆนานาที่ความรักครั้งเก่าของชาวราศีพิจิก จะผ่านไปอีกสิบปี ยี่สิบปีก็ยังฝังรากลึกอยู่ในใจก้นบึ้งของหัวใจของชาวราศีพิจิกอยู่ ถึงแม้จะมีแฟนใหม่ ถึงแม้จะคบกับคนใหม่ ถึงแม้จะ move on ไปแล้วก็ตาม มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ แต่เวลานึกถึงคนคนนี้ทีไรก็รู้สึกว่า โอ้ ก็แค้นนะ ก็ ก็ ก็มีความแบบ เออ ก็แค้นอยู่เหมือนกัน นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Tower นะ ไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยโดยเฉพาะคนที่มีคู่หรือรักกันอยู่ดีๆอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็ความรู้สึกการที่อาจจะทำให้คนอื่นหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเสียความรู้สึกได้นะคะ การที่เราทำให้คนคนรักของเราเสียความรู้สึกบ่อยๆนั้นมันไม่ดีนะคะเพราะว่าคนรักของเรามันอาจจะเขาเรียกว่าความรักนั้นเลเวลระดับความรักนั้นมันลดลงด้วยนะคะทุกๆครั้งที่มีการเสียความรู้สึกนะจนวันหนึ่งเขาค้นพบว่าเออวันนั้นฉันหมดรักคุณแล้ว อะไรประมาณนี้เลยนะคะบางทีอาจจะหมดรักแบบเงียบๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการกระทำอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกนะคะหรือเรื่องอะไรก็ตามอาจจะเป็นในเรื่องของความลับที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเก็บเอาไว้นานแล้วความลับนั้นมันแตกแล้วอีกฝ่ายหนึ่งกลับมารู้ความจริงแล้วทำให้ความหวังความรักความหวังดีมันเสียความรู้สึกไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะบางคู่แตกหัก ไม่คุยกันนะคะแยกย้ายกันไปเลยก็ได้นะค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะแต่อาจารย์ก็เตือนก็แล้วกันเนาะนะคะ โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ